เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
พระจันทร์ลูกบอลล้อรถที่วิ่งและสิงจัง
เราคือวงกลมทราลาลาลา
กล่องพิซซ่าวัฟเฟิลแล้วก็แผ่น ขนมปัง
เราสี่เหลี่ยมทรงจัตุรัสทราลาลาลา เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
หมวกปาร์ตี้แซนด์วิชและเรือใบลอยลำเพลินเนิ่นนานเราคือรูปสามเหลี่ยมทราลาลาลา
หนังสือนิทานตัวต่อประตูทุกบาน
เราสี่เหลี่ยมรูปพื้นผ้าทราลาลาลา พบเจอได้ง่าย รูปทรงนั้นอยู่รอบกายทราลาลาลา
เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้
เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
ผลองุ่นลูกโป่งฮัมตีดัมตีมีหัวไข่
เราคือวงรีทราลาลาลา
ไปจราจรว่าวบรรดาอัญมณีนี่ไงเราคือข้าวหลามตัดทราลาลาลา
เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขาได้เรามีเพลงชวนเธอมาลองมองดูไป มองไปที่ไหนก็พบพวกเขา
เจ้าปลาดาวแล้วก็ดวงดาวแวววาวนะเราคือรูปดาวทราลาลาลา
คุกกี้ใบพอรูปทรงแทนคำเรารักเธอ
เราคือหัวใจทราลาลาลาร่างกายเรานั้นถ้าพอลองมองดูไป เราจะชอบรูปทรงนานา
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียนกับครูยุ้ยค่ะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของเรานะคะ เดินทางมาถึงบทที่ 9 รูปทรงเรขาคณิตกันแล้วค่ะเด็กๆคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันค่ะ หัวข้อ 9.3 ค่ะ รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม และ วงรีค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือเด็กๆจะต้องบอกลักษณะของรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีได้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เช่นเคยค่ะ คุณครูฝ้ายนะคะ จะมาพบกับเราก็ต้องขอขอบคุณสสวทนะคะ ที่ส่งคุณครูฝ้าย ดร.เหมือนฝัน เยาววิวัฒน์นะคะ มาช่วยคุณครูยุ้ย มาสร้างความเข้าใจให้กับเด็กๆทุกคนสามารถทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของเราได้ค่ะ เราไปพบกับคุณครูฝ้ายกันเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
เด็กๆ กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพลอยจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม แล้วก็วงรีกันค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ข้างหน้าครูพลอยมีรูปเลยค่ะคราวนี้เต็มไปหมดเลยค่ะเด็กๆ มาช่วยครูพลอยแบ่งกลุ่มกันนะคะ มาจัดกลุ่มกันเลยค่ะ ครูพลอยจะจัดกลุ่มอย่างนี้นะคะ เด็กๆ ครูพลอยจัดกลุ่มเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆสังเกตสิคะว่าครูพลอยใช้เกณฑ์อะไร ในการจัดกลุ่มคะ เรามาดูกลุ่มแรกกันเลยค่ะ กลุ่มนี้นะคะ ลองมาดูนะคะ รูปแต่ละรูปที่อยู่ในกลุ่มนี้เป็นยังไงคะเด็กๆ ลองสังเกตดูสิคะ เราลองมาดูรูปแรกกันเลยนะคะ เอ๊ะเด็กๆเห็นไหมคะว่ารูปนี้มีลักษณะเป็นยังไง เด็กๆจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ มีด้านนะคะที่เป็นตรงๆแบบนี้ เราจะเรียกด้านแบบนี้ว่าด้านนะคะ เรียกส่วนนี้ว่าด้านนะคะ ซึ่งมี1ด้าน 2ด้าน แล้วก็3ด้านนั่นเองค่ะ และเด็กๆจะเห็นว่า เมื่อด้าน2ด้าน มาชนกันตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเกิดเป็นมุมแหลมๆแบบนี้ เราจะเรียกตรงนี้ว่ามุมนั่นเองค่ะ ซึ่งมี1 2 3 มุมนั่นเองค่ะ เด็กๆจะเห็นว่ารูปนี้นะคะ มีด้านอยู่3ด้าน แล้วก็มีมุมอยู่3มุม เด็กๆลองดูรูปถัดไปดูสิคะว่ามีเหมือนกันไหมเอ่ย รูปนี้ก็มีเส้นอย่างนี้ใช่ไหมคะตรงๆแบบนี้ มีด้านอยู่1 2แล้วก็3ด้านเหมือนกันเลยแล้วก็มีมุมแหลมๆแบบนี้มุมอยู่1 2 3มีทั้งหมด3มุมเหมือนกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆก็จะเห็นว่าแต่ละรูปที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะจะมีด้านอยู่3ด้านและมีมุมอยู่3มุมค่ะเด็กๆเราก็จะเรียกรูปเลขาคณิตกลุ่มนี้ว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เรามาดูรูปถัดไปกันเลยนะคะ ดูกลุ่มถัดไปบ้างนะคะ กลุ่มนี้นะคะ หน้าตาของกลุ่มนี้เป็นยังไงคะเด็กๆลองมาดูรูปแรกกันเลยค่ะรูปนี้นะคะ เหมือนเดิมจะมีด้านแบบนี้ใช่ไหมคะ มีด้านอยู่1ด้าน2ด้าน3ด้านแล้วก็4ด้าน มีทั้งหมด4ด้านและมียอดแบบนี้ที่เรียกว่ามุมอยู่1 2 3 4มุมนั่นเองค่ะดังนั้นรูปนี้ก็จะมีด้านอยู่4ด้านและมุมอยู่4มุมใช่ไหมคะ ลองมาดูรูปถัดไปกันเลยค่ะ รูปนี้เป็นยังไงคะ มี แบบนี้ใช่ไหมคะส่วนนี้ที่เราเรียกว่าด้าน อยู่1 2 3 4มี4ด้านเหมือนกันเลยแล้วก็มีมุมแบบนี้อยู่1 2 3 4มุมนั่นเองค่ะดังนั้นก็จะมี4ด้านและ4มุมเหมือนกันเลยเด็กๆก็จะเห็นว่ารูปนี้และรูปนี้เนี่ยก็จะมีลักษณะเดียวกันซึ่งมี4ด้านและ4มุมเหมือนกันใช่ไหมคะ เราจะเรียกรูปเลขาคณิตในกลุ่มนี้ว่ารูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆลองมาดูกลุ่มถัดไปกันบ้างเลยค่ะว่ากลุ่มถัดไปมีลักษณะอะไรคล้ายกันบ้างคะ มาดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆรูปร่างหน้าตาของกลุ่มนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นว่ารูปใน2กลุ่มนี้ใช่ไหมคะก็จะมีด้านมีมุมเด็กๆลองหาช่วยคุณพลอยหาด้านกับมุมในรูปนี้ดูสิคะ ในกลุ่มนี้มีด้านอยู่กี่ด้านเอ่ยและมีมุมอยู่กี่มุม หาไม่เจอใช่ไหมคะเด็กๆหาไม่เจอก็เพราะว่ารูปนี้ไม่มีด้านแล้วก็ไม่มีมุมนั่นเองค่ะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่ามีลักษณะออกกลมๆใช่ไหมคะ จับไปตรงไหนเนี่ยก็เท่ากันหมดเลยเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงข้ามกันเนี่ยก็เท่ากันตลอดเลยลักษณะกลมๆคล้ายๆล้อรถใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะสังเกตเห็นว่า แต่ละรูปเนี่ยก็จะต่างขนาดกันแต่จะมีลักษณะเดียวกันเลย ดังนั้นเราจะเรียกรูปเลขาคณิตในกลุ่มนี้ว่าวงกลมนะคะเด็กๆ อันนี้ก็คือวงกลมเหมือนกันเลยเด็กๆก็จะเห็นว่ามีลักษณะกลมๆเหมือนกันเลยใช่ไหมคะต่างกันแค่ที่ขนาดเท่านั้นเอง โอเคค่ะทีนี้เรามาลองดูรูปเลขาคณิตกลุ่มถัดไปกันเลยค่ะ กลุ่มสุดท้ายแล้ว มาดูกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆลองดูเหมือนเดิมเลยค่ะเราลองมาหา ด้านหามุมของรูปในกลุ่มนี้กันบ้างค่ะ เจอไหมเอ่ย ไม่เจอใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยกับกลุ่มนี้ใช่ไหมคะที่เป็นวงกลม กลุ่มนี้นะคะก็ไม่มีด้านแล้วก็ไม่มีมุมเหมือนกันค่ะ แต่เด็กๆจะสังเกตเห็นว่ากลุ่มนี้เนี่ย มีลักษณะที่รีๆใช่ไหมคะดูยืดๆออกข้างๆข้างใดข้างหนึ่งถ้าเราวางอย่างนี้ก็จะยืดออกแนวนี้แต่ถ้าวางอย่างนี้ก็จะดูยืดออกไปข้างบนข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหมคะ รูปในกลุ่มนี้นะคะเราก็จะเรียกว่าวงรีนั่นเองค่ะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าแต่ละรูปเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนกันเลยคือรีๆยาวๆออกมาใช่ไหมคะ รูปในกลุ่มนี้นะคะเราจะเรียกว่าวงรีนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆทีนี้เด็กก็ได้รู้จักรูปร่างหน้าตากันไปแล้วใช่ไหมคะของรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็วงรีใช่ไหมคะเด็กๆคราวนี้เราลองมาทดสอบกันดูสิคะว่าเด็กๆจำได้ไหมคะว่ารูปต่อไปนี้คือรูปอะไร เป็นรูปเลขาคณิตอะไรเอ่ย ครูพลอยจะมีแผ่นป้ายให้เด็กๆนะคะเราลองมาดูกันเลยค่ะกิจกรรมถัดไปนะคะ โดยนะคะครูพลอยก็จะมีแผ่นป้ายอยู่4แผ่นนะคะเด็กๆแผ่นป้าย4แผ่นนี้นะคะข้างหลังเนี่ยจะมีรูปที่จะให้เด็กๆทายนะคะว่าเป็นรูปอะไรเอ่ยไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็วงรีเด็กๆช่วยกันตอบนะคะ ค่ะเรามาลองป้ายแรกกันเลยนะคะ สีไหนก่อนดีนะ เริ่มจากข้างหน้าเลยแล้วกันนะคะสีส้ม ป้ายนี้นะคะเด็กๆช่วยกันทายนะคะครูพลอยให้เวลา3วินาที เริ่มเลยค่ะ เราลองเฉลยกันเลยนะคะรูปนี้รูปอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะมีด้านอย่างนี้ใช่ไหมคะอยู่3ด้าน มีมุมแหลมๆแบบนี้อยู่3มุม มาดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยนะคะเด็กๆก็คือรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ถูกต้องนะคะเก่งมากเลยค่ะทีนี้เรามาดูแผ่นป้ายถัดไปกันบ้างเลยค่ะ ทีนี้เป็นสีม่วงนะคะเด็กๆ ป้ายนี้นะคะ เริ่มเลยค่ะ จับเวลานะคะ โอเคค่ะหมดเวลาแล้วเราลองมาเฉลยกันดูสิคะว่ารูปนี้รูปอะไร มีด้านอย่างนี้ใช่ไหมคะอยู่กี่ด้านคะ1 2 3แล้วก็4มี4ด้านแล้วก็มีมุมแหลมๆอย่างนี้อยู่1 2 3แล้วก็4มุมนั่นเอง เฉลยก็คือ รูป สี่เหลี่ยมนั่นเองโอเคค่ะเก่งมากเลยค่ะถูกต้องอีกแล้วแน่ๆเลย ทีนี้มาลองดูรูปถัดไป ป้ายถัดไปนะคะสีเขียวใช่ไหมคะรอบนี้ มาดูกันเลยค่ะ รูปนี้รูปอะไรเอ่ย ลองทายดูนะคะจับเวลาแล้วนะ โอเคค่ะหมดเวลาแล้วลองมาดูสิคะเฉลยนะคะที่รูปที่ดู มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะดูออกจากกลมๆหน่อยรูปอะไรเอ่ย ก็คือรูป วงกลมนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆมาดูแผ่นป้ายสุดท้ายกันค่ะครูพลอยเชื่อว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยคงจะพอเดาได้แล้วใช่ไหมคะมาดูกันเลยค่ะ รูปนี้รูปอะไรคะ ให้เวลาทายนิดนึงนะคะเด็กๆ โอเคค่ะครบเวลาแล้ว เด็กๆลองมาดูสิคะว่ารูปนี้รูปอะไรรูปที่ยืดๆออกอย่างนี้ใช่ไหมคะดูคล้ายๆกับวงกลมๆไม่มีด้านไม่มีมุมแบบนี้เราลองมาเฉลยกันเลยค่ะ รูปนี้ก็คือ วงรีนั่นเอง โอเคค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะถูกหมดแน่ๆเลยทั้ง4แผ่นป้ายใช่ไหมคะเด็กๆทีนี้เราลองมาตรวจสอบความเข้าใจเป็นขั้นสุดท้ายกันเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะเด็กๆทีนี้เรามาสู่ช่วงลองทำดูกันบ้างดูนะคะ เรามาดูที่ข้อแรกกันเลย ลองทำดูอันแรกนี้นะคะครูพลอยจะให้เด็กๆดูรูปนะคะซึ่งรูปในที่นี้นะคะก็จะมีเส้นขอบสีแดงอยู่ในรูปซึ่งครูพลอยจะให้เด็กๆตอบนะคะว่าเส้นขอบสีแดงที่อยู่ในรูปเนี่ยเป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดค่ะ ลองมาดูรูปแรกกันเลยค่ะ อย่างรูปแรกรูปนี้คืออะไรคะ ซองจดหมายใช่ไหมคะเด็กๆจะเห็นว่ามีขีดสีแดงๆรอบซองจดหมายเลยเส้นสีแดงอันนี้นะคะ ก็ ครูพลอยจะให้เด็กๆทายนะคะว่าเส้นสีแดงนี้ คือรูปเรขาคณิตชนิดใดนะคะ มีตัวเลือกขึ้นมาด้วยครูพลอยให้เวลาเด็กๆคิดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะเด็กๆหมดเวลาแล้วนะคะเราลองมาเฉลยกันเลยค่ะ เส้นสีแดงที่ซองจดหมายเป็น รูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะทีนี้เรามาลองดูข้อถัดไปกันเลยนะคะ รูปนี้รูปอะไรคะ รูปลูกเทนนิสใช่ไหมคะ เด็กๆลองทายดูสิคะว่า เส้นสีแดงที่อยู่รอบๆของรูปลูกเทนนิสเนี่ยเป็นรูปอะไรคะเด็กๆครูพลอยให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ โอเคค่ะเด็กๆหมดเวลาแล้วใช่ไหมคะเรามาเฉลยกันเลยค่ะ เส้นสีแดงที่ลูกเทนนิสนะคะเป็น วงกลมนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะมาดูข้อถัดไปกันเลย ข้อนี้นะคะรูปนี้เป็นรูปลูกโป่งนั่นเองค่ะ มีเส้นสีแดงรอบๆลูกโป่งอีกแล้วใช่ไหมคะลองทายกันดูนะคะครูพลอยให้เวลาเด็กๆคิดดูนะคะ โอเคค่ะเด็กๆหมดเวลาแล้วใช่ไหมคะ เรามาเฉลยกันเลยค่ะเส้นสีแดงที่ลูกโป่งนะคะเป็น วงรีนั่นเอง ทายถูกกันแน่ๆเลยใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเรามาดูข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ ข้อสุดท้ายข้อนี้ครูพลอยเอารูปนาฬิกาค่ะ เด็กๆจะเห็นว่ามีเส้นสีแดงรอบๆตามขอบนาฬิกาอีกใช่ไหมคะตามกรอบลองทายกันดูนะคะว่าคือรูปอะไร โอเคค่ะเด็กๆหมดเวลาแล้วใช่ไหมคะ เรามาเฉลยกันเลยค่ะ เส้นสีแดงที่นาฬิกาเป็น รูปสามเหลี่ยมนั่นเองถูกต้องกันหมดใช่ไหมคะเด็กๆครบทั้ง4ข้อเด็กๆเก่งมากเลย
เอาละค่ะสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม ครูยุ้ยคิดว่าสนุกสนานแน่นอนเลยเนาะนะคะสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ก็จะรู้จักกับรูปสี่เหลี่ยมค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ รูปสามเหลี่ยมหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะรูปวงกลมหน้าตาก็เป็นแบบนี้และรูปวงรีค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้มาดูงานของเด็กๆกันค่ะในวันนี้ค่ะเด็กๆคะเด็กๆก็ต้องทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหน้าที่ 19 ถึงหน้าที่ 21 ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ส่งผลงานที่เด็กๆได้ทำแล้วส่งกลับมาหาครูยุ้ยด้วย นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้เราพบเจอกันง่ายขึ้นค่ะ ครูยุ้ยต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีจ้า